สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ FR และอาวุธ burst ของบันเทียนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูรายละเอียดตัวละครนะครับ ก็เริ่มกันที่ชุด costume ก่อนเลยนะครับ สำหรับตัวบันเทียจะมีชุด costume นะครับ อันนี้คือชุด original นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุด costume นะครับถ้าใครถูกใจชุด costume ก็สามารถจัดหาได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่เกาะลูฟิเนียหรือว่าเกาะฟ้ากันนะครับสำหรับเกาะของบันเทียนะครับ เป็นเกาะที่ให้ค่ากับตัวเองเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครที่ limit break อาวุธ FR ครบแล้ว แล้วก็ทำ burst เขียวนะครับ ผมแนะนำให้ทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีแค่อาวุธ FR เนี่ยอาจจะใส่แค่เกราะลูฟิเนียก็พอนะครับ เพราะว่าความสามารถที่บันเทียจะได้สูงสุดคือต้องมี buff burst นะครับ ต่อมาเรามาดู type การโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีของตัวบันเทียเนี่ยทุก skill นะครับจะเป็น damage กายภาพระยะไกลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ sphere แนะนำนะครับก็จะมีลูก A ลูก D และลูก E นะครับสำหรับลูก A นะครับใส่เงื่อนไขประเภท เลือดเต็มแล้วได้ค่าต่างๆ หรือ โจมตี monster break หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกแล้วได้ค่าต่างๆ แบบนี้ก็ได้นะครับ สำหรับลูก A เนี่ยเน้นเงื่อนไขเป็นการโจมตีนะครับ แล้วก็ลูก D นะครับผมก็แนะนำเป็นเงื่อนไขโจมตีเช่นกันนะครับ เช่นน้องซิดเน่นะครับโจมตี Critical Hit นะครับหรือว่าน้องควีน ที่โจมตี monster break หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกแล้วได้ค่านะครับ ส่วนเงื่อนไขที่เป็นประเภท buff บนหัวเนี่ยอันนี้อยู่ที่ด่านที่เราเจอนะครับว่าบอสเนี่ยจะ buff ตัวเองบ่อยแค่ไหน แล้วบันเทียสามารถขโมย buff ได้เยอะแค่ไหน หรือว่ามีเพื่อนที่ไปด้วยแล้วแจก buff หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจัดทีมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจัดทีมที่มีการแจก buff ให้บันเทียเกิน 5 ช่อง ก็สามารถใส่ของวักกะได้เลยนะครับ เพราะว่าวักกะเนี่ยเมื่อมี buff บนหัว 5 ช่องปุ๊บ ก็จะได้ค่า max brave และค่า Attack 5%ให้กับปาร์ตี้ทันทีนะครับ ส่วนลูก E นะครับ ก่อนหน้านั้น ที่บันเทียยังไม่มีอาวุธ burst นะครับ ตัวบันเทียไม่สามารถแปะ debuff ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ตัวบันเทียมี buff burst นะครับทำให้ตัวบันเทียสามารถแปะ debuff ได้หลังจาก ต้องขอไปต้องในขณะที่มี buff burst อยู่กับตัวนะครับ เพราะฉะนั้นลูก E ณตอนนี้นะครับก็สามารถใส่เป็นเงื่อนไข เมื่อเรา ทำการแปะ debuff แล้วได้ค่าต่างๆ แบบนี้ได้เลยนะครับ เช่นป่า Emperor นะครับ1ลูกนะครับ แล้วก็มียัฟฟี่นะครับ แล้วก็มี ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะเป็นการเวทนะครับ ถ้าใครมียัฟฟี่เนี่ยผมก็แนะนำเป็นยัฟฟี่เลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ค่า Attack และค่า Max Brave 10% 3 turn นะครับ ทุกๆการแปะ debuff นะครับ สำหรับบันเทียเมื่อมี buff burst นะครับ จะทำการแปะ debuff ทุกการออก action อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเหมาะกับประเภท แปะ debuff นะครับ ที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาดู AF นะครับสำหรับ AF เนี่ยก็แนะนำเป็น Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 เท่านั้นนะครับ ต่อมาเป็น FR Level สำหรับ FR Level เนี่ยถ้าใครที่ Limit Break อาวุธ FR แล้ว แล้วก็มี burst เขียวเนี่ยผมก็แนะนำให้อัพที่ Level 30 เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมี FR แล้ว Limit Break ครบแล้ว แต่ว่าไม่มีอาวุธ burst เนี่ย ผมก็ยังแนะนำให้อัพที่ Level 30 ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แต้มอัพตัวละครมีน้อยเนี่ย ก็อาจจะอัพแค่เลเวล10 ก็ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ ID ของแต่ละคนนะครับ สำหรับ summon อสูรแนะนำทั้ง 10 ตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ เราก็มาดูรายละเอียด skill กันเลยนะครับสำหรับตัวบันเทียนะครับ turn แรกเนี่ยตัวบันเทียจะสามารถใช้ skill ฟรีได้ 1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill 1นะครับ สำหรับ skill 1นะครับจะทำการตี Brave หมู่ 4 ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120%หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ 20% ของ HP damage ที่ทำได้ เป้าหมายหลักจะโดน damage 100%และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50%หลังจากนั้นจะทำการสุ่มขโมย buff monster ทั้งหมดนะครับจำนวน 3 ช่องมาไว้ที่ตัวเองนะครับ พร้อมกับเพิ่มเวลา buff ที่ขโมยมานะครับบวกไปอีก 1 turn นะครับ แล้วก็ตัวบันเทียเองจะได้รับ buff W นะครับซึ่งเป็น buff ประจำตัวของเขานะครับจำนวน 8 turn พร้อมกับเพิ่มขั้นจำนวน 1 ขั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ buff W กันก่อนนะครับ ก็คืออันนี้นะครับสำหรับความสามารถของ buff W นะครับผมจะพูดในขั้น 3 ซึ่งเป็นขั้นสูงสุดเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Attack สำหรับการโจมตีกายภาพนะครับ 40%อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Max Brave 60%และอย่างที่ 3 นะครับเพิ่มค่า Attack อีก 20%นะครับ สำหรับตัว skill 2นะครับอย่างแรกเลยนะครับจะทำการเด้ง Brave ตัวเอง 2 ครั้งก่อนนะครับและทำการตีเลือดเป้าหมาย 1 ครั้ง หลังจากนั้นจะทำการตี Brave 5 ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 3 ครั้งนะครับรวมแล้วจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยว 4 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง 20% ของ HP Damage ที่ทำได้ เป้าหมายหลักจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50% หลังจากนั้นจะทำการ ลบ debuff นะครับของตัวเองนะครับจำนวน 3 ช่องนะครับ แล้วก็ทำการสุ่มขโมย buff เป้าหมายที่เราโจมตีนะครับจำนวน 3 ช่องเช่นกันนะครับ พร้อมกับเพิ่มระยะเวลา buff ที่ขโมยมาอีก 1 turn นะครับ หลังจากนั้นตัวบันเทียเองจะได้รับ buff W นะครับจำนวน 8 turn พร้อมกับเพิ่มขั้น 1 ขั้น แล้วก็ตัว skill 2 จะทำการ trigger ซ้ำอีก 1 ครั้งนะครับ เท่ากับว่า skill 2เนี่ยจะโจมตี 8 ครั้งเลยนะครับ นี่นะครับชุดที่ 1 นะครับ แล้วก็อันนี้ชุดที่ 2สำหรับ skill EX นะครับ จะทำการตี Brave หมู่ 4 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% damage เป็น damage หมู่แบบไม่หาร หลังจากนั้นนะครับ จะทำการล้าง debuff ตัวเองทั้งหมดนะครับ เฉพาะตัวเองเท่านั้นนะครับ แล้วก็ buff บนหัวเนี่ยจะเพิ่มเวลาบวก2นะครับ แล้วก็ได้รับ buff S นะครับจำนวน 6 turn นะครับ ซึ่งเป็น buff ประจำ skill EX นั่นเองนะครับ ตอนนี้ buff เนี่ยอยู่ที่ 6 กับ 8 นะครับ เห็นไหมครับว่าก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น 9 กับ 7 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู buff ของ skill EX กันก่อนนะครับ ก็คือ buff S อันนี้นะครับสำหรับความสามารถของ buff S เนี่ยจะให้กับบันเทียเท่านั้นนะครับ สำหรับความสามารถแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack 50% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า HP Damage 30% อย่างที่ 3 เพิ่มค่า Overflow 20% และอย่างที่ 4 นะครับ ลดค่า Attack และลดค่า Max Brave Monster 20% นะครับ สำหรับ skill 65 นะครับ ก็มีผลให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการโจมตีนะครับ จะทำการลด Brave Monster เป้าหมายที่เราเลือกนะครับ ให้เหลือ 0 นะครับ แล้วก็ค่าที่ให้กับตัวเองอย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack 30% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Brave Damage Limit อีก 30% นะครับ สำหรับ skill LD นะครับ จะทำการตี Brave หมู่ 3 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการล้าง debuff ฝั่งเราทุกคนนะครับ พร้อมกับทำการสุ่มขโมย buff monster ทั้งหมดจำนวน 3 ช่องนะครับ มาเป็นของตัวเอง แล้วก็เพิ่มเวลา buff ที่ขโมยมานะครับ บวกอีก 1 turn ส่วนตัวบันเทียเองจะได้รับ buff W นะครับจำนวน 8 turn พร้อมกับได้ เพิ่มขั้น 3 ขั้นนะครับ แล้วก็เติม skill 1 และ skill 2 บวกอีกอย่างละ 1 นะครับ ตอนนี้ skill 1 กับ skill 2 เนี่ยผมกดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดู skill 2 ตรงนี้นะครับ สำหรับความสามารถของอาวุธ LD ถ้าเราใส่ passive ครบ Limit Break ครบนะครับ เราจะได้รับ Special Buff ที่เป็นรูปเรืออากาศอยู่บนหัวตรงนี้นะครับ นี่นะครับ skill 2 ก็กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Special Buff กันต่อเลยนะครับสำหรับตัว Special Buff นะครับจะมีขั้นทั้งหมด 5 ขั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในส่วนที่เป็นขั้น 5 เลยนะครับ แล้วก็การเพิ่มขั้นเนี่ยง่ายๆนะครับ โจมตี monster จะได้ 1 ขั้น ถ้าเกิดขโมย buff monster มาได้ก็บวกเป็น 2 นะครับ เรียกได้ว่าเรากด skill 1 หรือว่า skill 65 ก็สามารถปั่น stack ตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับค่าที่ให้กับตัวบันเทียเองเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับ ทำให้ตัวบันเทียนะครับ Brave ไม่ต่ำกว่า 30% เมื่อทำการตีเลือดไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ ให้ค่าต่างๆกับปาร์ตี้นะครับ ซึ่งค่าต่างๆที่ให้กับปาร์ตี้เนี่ยจะต้องเป็นขั้น 5 เท่านั้นนะครับ เมื่อ Special Buff ถึงขั้น 5 ปาร์ตี้จะได้รับ ค่าความสามารถ 5 อย่างดังนี้นะครับ 1. เพิ่มค่า Attack 80% 2. เพิ่มค่า Overflow 20% 3. เพิ่มค่า Max Brave 50% 4. เพิ่มค่า HP Damage 20% และ 5 นะครับ เพิ่มค่า Brave Damage 30% นะครับ สำหรับ skill FR นะครับ ก็อย่างแรกนะครับ จะทำการล้าง debuff ฝั่งเราทุกคนนะครับ แล้วก็สุ่มขโมย buff ของบอสนะครับ ทั้งหมดเลยจำนวน 3 ช่องนะครับ พร้อมกับเพิ่มระยะเวลา buff ที่ขโมยมาเนี่ยบวกไปอีก 1 turn นะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave หมู่ 4 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ตัว skill FR เนี่ยเมื่อกดแล้วจะได้ turn ต่อเนื่องทันทีนะครับ นี่นะครับ ฝั่งเราก็โดนล้าง debuff หมดเลยนะครับ แล้วก็บอสเนี่ยจะโดนขโมย buff มานะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูความสามารถของ FR Mode กันนะครับ สำหรับตัวFR Mode ของบันเทียนะครับ ก็มีเงื่อนไขว่าให้เราโจมตี monster ที่ไม่มี buff บนหัวนะครับ เราจะได้ค่าแรกนะครับ เพิ่มค่า HP Damage 30% แล้วก็อย่างที่ 2 นะครับ เพิ่มค่า HP Damage Limit อีก 30% นะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP Bonus นะครับ ก็มีทั้งหมด 3 เงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 เมื่อโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับ จะได้ 20% เงื่อนไขที่ 2 เมื่อโจมตี monster ที่ไม่มี buff บนหัวนะครับ จะได้ 40% และเงื่อนไขสุดท้ายนะครับ เมื่อเราทำการลบ buff หรือขโมย buff ของ monster นะครับ จะได้ 80% นะครับ ผมจะกด skill ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้ามี buff เนี่ยคือได้ 108 เลยนะครับ ขอแค่ขโมย buff 1ช่องเนี่ยก็จะได้เปอร์เซ็นต์แบบเต็มๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดพอไม่มี buff ปุ๊บ ก็จะเหลือตามมาตรฐานนะครับ ก็คือประมาณ 70-80% นะครับ ได้ 60 ด้วยซ้ำนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขที่ 1 20% กับเงื่อนไขที่ 2 40% นะครับ สำหรับเงื่อนไขของบันเทียก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับความสามารถของ buff burst นะครับ ก็จะมีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage นะครับ 50% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า HP Damage อีก 20% นะครับ และอย่างที่ 3 เพิ่มค่า Brave Damage Limit 50% เมื่อเราเจาะอาวุธ burst 2 รูขึ้นไป อย่างที่ 4 เพิ่มค่า HP Damage Limit 20% สำหรับอาวุธ burst ธรรมดา และ 30% สำหรับอาวุธ burst ที่เจาะ 2 รูขึ้นไปนะครับ ความสามารถที่ 5 นะครับ จะทำการแชร์ buff ที่ขโมยมาให้เพื่อนนะครับ พร้อมกับเพิ่มระยะเวลาของ buff ที่ขโมยมาเนี่ยบวกไปอีก 3 turn นะครับ ส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับ เปิดใช้งานการโจมตีซ้ำนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูความสามารถของ buff burst กันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการขโมย buff แล้วมาแชร์ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือการโจมตีซ้ำนะครับที่ เมื่อบันเทียออก action เสร็จนะครับ จะทำการตี Brave เป้าหมายนะครับจำนวน 5 ฮิตแล้วก็ตีเลือดแบบหมู่นะครับ ซึ่งตีเลือดแบบหมู่เนี่ยจะทำการตีเลือดทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะกด skill LD ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการล้าง debuff ฝั่งเรานะครับ แล้วก็ขโมย buff ของบอสมาให้เพื่อนนะครับ นี่นะฮะโจมตีซ้ำนะครับ เห็นไหมครับว่าเราล้าง debuff ฝั่งเราเสร็จแล้ว ก็ขโมย buff บอสมาให้เพื่อนด้วยนะครับ ปกติแล้วถ้าบันเทียไม่มี buff burst เนี่ยจะไม่แชร์ buff ให้กับเพื่อนนะครับ แล้วก็หลังจากที่ตัวบันเทียโจมตี เสร็จนะฮะ ก็จะมี debuff อันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่ง debuff อันนี้นะครับเป็น debuff ที่ทำให้ monster นะครับตี Brave Damage กับ HP Damage ใส่เราเป็น0นะครับ ตราบใดนะครับที่ตัวบันเทียนะครับยังมี buff burst อยู่นะครับบันเทียก็จะทำการแปะ debuff แบบนี้ทุกๆครั้งนะครับจำนวน1 turn สำหรับรายละเอียดของ buff เราก็มาดูความสามารถของ Call Ability บันเทียกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเริ่มที่คอเงินก่อนนะครับสำหรับคอเงินไม่มี Special Effect นะครับจะออกมาโจมตีและทำการสุ่มลบ buff บอสจำนวน3ช่องนะครับ แล้วก็ buff ที่ลบเนี่ยเฉพาะเป้าหมายที่เราเลือกโจมตีนะครับ ส่วนคอทองนะครับก็ไม่มี Special Effect เช่นกันนะครับจะออกมาโจมตีนะครับทำการล้าง debuff ฝั่งเราทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำการสุ่มล้าง buff บอสนะครับทั้งหมดนะครับจำนวน3ช่องเช่นกันนะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับนั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ สำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับก็ทำให้ Special Buff เนี่ยเป็นขั้น5ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าปาร์ตี้เนี่ยจะได้ค่าความสามารถต่างๆจากตัว Special Buff นะครับ ที่เหลือเนี่ยเราสามารถเล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ สำหรับตัว skill 1นะครับก็เอาไว้โจมตี ขโมย buff แล้วก็ปั๊มเกจ ตัว skill EX นะครับนี่ฮะ ถ้าเกิด monster เนี่ยมามากกว่า1ตัวนะครับผมก็แนะนำให้ใช้พวก skill 1 EX LD นะครับเพราะว่า skill 2มันจะเหมาะกับ monster ที่มาตัวเดียวนะครับ ส่วน skill 2นะครับก็ถ้าเจอเป้าเดี่ยวนะครับ ก็ใช้ skill 2ก็ได้นะครับหรือถ้าเราเจอ monster 2ตัว3ตัวเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ตัว skill 2ได้อยู่เช่นกันนะครับเพราะว่ามันมี damage ออกข้างอยู่แล้วนะครับเพียงแต่แค่ว่า ตัวพวก skill 1เนี่ย damage มันจะจัดกว่านะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับ ส่วนตัว skill EX นะครับก็เอาไว้ต่อระยะเวลา buff ของ skill EX นะครับแล้วก็ตัว skill LD เนี่ย ก็เก็บเอาไว้ใช้ตอนที่จะล้าง debuff ฝั่งเรานะครับ เพราะว่าตัวสกิล LD เนี่ยมันจะล้างให้กับปาร์ตี้ด้วยนะครับ แต่ว่าสกิลอื่นเนี่ยจะล้างให้แค่เฉพาะตัวบันเทียเท่านั้นนะครับ ประมาณนั้น ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงคนที่เปิด FR ของบันเทียนะครับ แล้วก็เปิด burst ใหญ่ของบันเทียนะครับ สำหรับการเปิด FR ของบันเทียนะครับ เมื่อเรา setting อะไรต่างๆเสร็จแล้วนะครับ ก็กดสกิล FR ไปก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ให้เพื่อนๆเนี่ยปั๊มเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนสกิล burst เล็กอย่าเพิ่งกดนะครับ เพราะว่าตัวบันเทียเนี่ยมัน buff burst มันมีแค่6 turn นะครับ เราอาจจะกดสกิลอื่นเพื่อที่จะปั๊มเปอร์เซ็นต์ไปก่อนนะครับ นี่ฮะเราก็ปั๊มเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ ถ้าใครไม่ได้ยืมเพื่อนมาก็กดสกิล FR Echo ได้ตามปกติเลยนะครับ เพียงแต่ว่าจุดที่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเอาตัวละครที่มีสกิล FR เนี่ยไม่ตรงกับเงื่อนไขของบันเทียเนี่ยเปอร์เซ็นต์อาจจะได้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวพอแอริสกลับไปแล้วจะเป็นน้องเชอนะครับ ก็น้องเชอจะเป็นโจมตีเวทนะครับ ไม่ใช่กายภาพระยะไกลนะครับ เราก็ให้น้องเชอปั๊มเปอร์เซ็นต์ไป เปอร์เซ็นต์มันอาจจะน้อยกว่าตัวละครที่ สกิลเป็นกายภาพระยะไกลนะครับ น้องม็อกเนี่ยเป็นกายภาพระยะไกลนะครับเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก็63นะครับ แล้วเดี๋ยวดูน้องม็อกนะครับ น้องม็อกเนี่ยน่าจะได้เยอะกว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าโจมตีระยะไกล นี่ฮะก็ได้ 83 นะครับ ทีนี้เนี่ยพอเรา setting แล้วนะครับ ตัวน้องเชอกับตัวม็อกเนี่ยจะเหลือ การกดสกิล FR อีก1ครั้งนะครับ เราก็ให้บันเทียกด FR แล้วก็ต่อด้วย burst เล็กได้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยว turn ต่อไปเนี่ยเราจะให้บันเทียเปิด burst ใหญ่แล้วนะครับ สำหรับการเล่นตัวบันเทียก็ค่อนข้างที่จะต้องคำนวณ turn นิดนึงนะครับ ในส่วนของ buff burst เนี่ยมันมีระยะเวลาแค่6 turn นะครับ แต่ก็เข้าใจได้นะครับว่ามันให้มา6 turn เนี่ยเพราะว่า ความสามารถในการโจมตีซ้ำเนี่ยมันโหดนะครับ ก็เลยให้ turn มาน้อยนะครับ ก็อารมณ์เหมือนพวกแจ็คกาแลน แล้วใครอีกอะที่ได้แค่6 turn นะครับ ดูยิ่งควีน่านี่5 turn ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า buff burst มันโกงนะครับ แล้วเราก็ Echo ต่อเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ากว่า turn เนี่ยจะวนมาถึงบันเทียก็ ล่อไป 600-700% แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่อยากจะนับที่กดแอริสไปด้วยนะครับ ถ้าไม่นับแอริสที่ผมกดมารอบแรกก่อนหน้านี้เนี่ยก็น่าจะได้ประมาณสัก600 กว่า 700 700 ต้นๆนะครับ หลังจากที่เราได้เปอร์เซ็นต์ที่พอใจแล้วเราก็เปิด burst ใหญ่ได้เลยนะครับ ทีนี้สำหรับการกด skill ใน burst ใหญ่นะครับ โดยส่วนมากมอนจะมา 2 ตัวขึ้นไปนะครับ ก็จะเน้นไปที่ skill 1สิ่งที่ผมคิดไว้นะครับ ก็ turn แรกเนี่ยจะกด skill 1นะครับ แล้วก็ turn ที่2เนี่ยผมจะกด skill 2ต่อเลยนะครับ ก็คือเรียงไปเลยนะครับ skill 1 skill 2แล้วก็ skill EX นะครับ แต่ถ้าเกิดมอนเนี่ยมาตัวเดียวนะครับ ก็กด turn ที่5เนี่ยเราจะเปลี่ยนจาก skill 1เป็น skill 2นะครับ ก็อยู่ที่ monster ที่เราเจอนะครับ ว่าเราเจอ monster กี่ตัวนะครับ ประมาณนั้น Turn ที่4นะครับก็ skill LD นะครับ แล้วก็ turn ที่5เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะกด skill 1หรือว่า skill 2ถ้ามอนมันมีตัวเดียวก็กด skill 2แต่ถ้าเกิดมอนมี2ตัวขึ้นไปก็กด skill 1นะครับ นี่นะเราก็กด skill 1นะครับ ถ้ามอนมันมี2ตัวขึ้นไปนะครับ จะคุ้มกว่า ส่วน turn สุดท้ายแน่นอนครับว่าก็ต้องเป็น skill FR อยู่แล้วนะครับ สำหรับรายละเอียด skill ต่างๆของบันเทียเนี่ยก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิม เพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิว บันเทีย FR และเบิร์ดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ